คุยโขมงบ่ายสามโมง
อัยการก็ฟังสั่งฟ้องคุณเชนภรรยาเรียบร้อยนะครับ
บริษัทด้วย
ฉ้อโกงนะครับเจ็ดสิบเก้าล้านบาทแต่ล่าสุดจริงๆนะครับศาลให้ประกันตัวเรียบร้อยครับนี่ภาพที่เห็นอยู่นี่เอาสรุปให้ฟังสั้นๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็มายาวแล้วล่ะ คุณเชนธนารัตนฉัตรครับผู้โชคอนันต์เนี่ยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอามาโดกรุ๊ปจำกัดอดีตนักร้องชื่อดังนะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหาความผิดร่วมกันฉ้อโกงบริษัทไทยยินตันความเสียหายเจ็ดสิบเก้าล้านกว่าบาทนะครับวันนี้ก็ได้เดินทางไปที่สำนักงานอัยการพิเศษนะครับฝ่ายคดีแขวงสี่พระนครใต้เพื่อฟังคำสั่งฟ้องหลังจากก่อนหน้านี้นะครับได้มีการยื่นขอเลื่อนไปเรียบร้อยแต่ภรรยาไม่มาด้วยนะครับเพราะอ้างว่าภรรยานั้นไม่สบายนะครับเข้าโรงพยาบาลแบบกระทันหันเลยคุณเชนก็บอกเหมือนเดิมนะครับก็ผมบริสุทธิ์ใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นข่าวมาตลอดผมก็พิสูจน์หมดแล้วพาไปพิสูจน์ที่บ้านพาไปพิสูจน์ที่โรงงานบอกกันนะครับบอกว่าเรื่องนี้นะครับก็คือว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจ เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงตนเองก็พิสูจน์มาแล้วนะครับวันนี้นะครับเข้าเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนในที่สุดแล้วนะครับวันนี้ขั้นตอนก็คือว่าล่าสุดจริงๆครับ คุณเชนธนานะครับก็ได้มีการ ประกันตัวเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
นะฮะเชนธนานะครับภรรยาร่วมกันฉ้อเงินที่ว่านี้ครับปรากฏว่าศาลนะฮะให้ประกันตัวก็พูดง่ายๆก็คือว่ารอดคุกครับแต่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมยังไงก็ว่าไปตามกระบวนการครับอืม
อืมล่าสุดคุณเชนก็ประกาศขายคฤหาสน์แล้ว
อ่าครับ อ๋อเหรอครับมีคนซื้อหรือยังคุณเลยจ้า
ค่ะ โอ้โห คุณสุวิทย์ไม่ทราบเลย
โอ
ร้อยกว่าล้านนะคะเพราะว่านี่ต่ำกว่า
้ครับโอ้ต้องเศรษฐีนะอืม
ราคาต่ำกว่าท้องตลาดแล้วนะ เขาบอกว่าต่ำกว่าราคาประเมิน
อ่า
คุณสุวิทย์สนใจซื้อได้นะ
อืมครับอืม
เกือบ สองร้อย ล้านนะคะ ไม่รู้ว่ามีรถเมล์สายไหนผ่านหรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวฉันจะได้ไปหาซื้อนะคะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย